ครับมาดูข้อ สามสิบสี่กันครับ กำหนดให้ pz เท่ากับ z กำลังสามบวกสองบวก สอง z กำลังสองบวก สาม z บวกสี่ และ a เท่ากับโคไซน์ของมุมสองพายส่วนห้าบวก i ไซน์สองพายส่วนห้า ถ้า pa แล้ว pa คูณของ pa กำลังสอง pa กำลังสาม pa กำลังสี่มีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ลองมาดูกันเลยครับ ถ้าน้องลองสังเกตดีๆนะครับ ถ้าน้องลองสังเกตดีๆเนี่ย เจ้าตัวนี้นี่ น้องจะได้ว่า a กำลังห้านี่ มันมีค่าเป็นอะไรครับ cos สองพาย บวก ตรงนี้ตามกฎของจำนวนเชิงซ้อนใช่ไหมครับกำลังก็กระจายเข้าไปเลย ถ้าเขียนได้ในรูป cis form ตัวนี้ cos ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง sin ศูนย์ก็มีค่าเป็นศูนย์ตัวนี้ออกมาเป็นหนึ่ง แต่ถ้าน้องลองสังเกตดีๆ a กำลัง n นี่ เมื่อ a กำลัง n จะไม่เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ เมื่ออะไร เมื่อ a เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะถ้า a กำลังหนึ่งคูณกระจายเข้าไปก็จะได้เป็นอะไรครับสองพายส่วนห้า สองพายส่วนห้ากำลังสองก็เป็นสี่พายส่วนห้า สามก็เป็นหก เอ่อสี่ก็เป็นแปด ลองกระจายเข้าไปจะไม่เท่ากับหนึ่งเพราะว่ามันไม่ใช่มุม เอ่อค่า i มันจะไม่เป็นเอ่อตัวที่คูณกับ i มันไม่เป็นศูนย์อยู่แล้ว นะครับ แต่น้องได้ว่า a กำลังห้าเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้า a กำลังห้ามีค่าเป็นหนึ่งแล้วนี่ พี่จะยกกำลัง k เข้าไป ก็มีค่าเป็นหนึ่ง มันเขียนใหม่เป็น a กำลัง k ทั้งหมดกำลังห้าก็จะมีค่าเป็นหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมครับไม่ไม่ว่า k จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ตาม เพราะมันยังไงมันก็ยกกำลังห้าอยู่ มันก็ยังเป็นหนึ่งใช่ไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองลองมองดีๆ ได้ว่า a กำลัง k ทั้งหมดกำลังห้า ลบด้วยหนึ่งกำลังห้าเท่ากับศูนย์ตรงนี้ก็แยก ตัวประกอบออกมาได้ใช่ไหมเป็น a กำลัง k ยกกำลังสี่บวก a กำลัง k ทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วย a กำลัง k ยกกำลังสองบวกด้วย a กำลัง k ยกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่ง ตัวนี้คูณอยู่กับ a กำลัง k ลบหนึ่ง จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับตรงนี้ แต่พี่บอกแล้วไงพี่บอกว่าถ้าเป็น k เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ a กำลัง k จะไม่เป็นศูนย์เอ้ยจะไม่เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะเราเห็นได้ชัดเลยว่าพอใส่เข้าไปซิดฟอร์มคูณเข้าไปในตัวมุมอ่ะ มันจะไม่ทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่า a กำลัง k ลบหนึ่งตรงนี้ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้า a กำลัง k ลบหนึ่งตรงนี้ไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าอะไร แสดงว่าตัวนี้นี่ต้องมีค่าเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ a กำลัง k ทั้งหมดกำลังสี่ บวก a กำลัง k ทั้งหมดกำลังสาม บวก a กำลัง k ทั้งหมดกำลังสอง บวก a กำลัง k ทั้งหมดกำลังหนึ่งบวกหนึ่งตรงนี้มีค่าเป็นศูนย์ ต่อไปพี่จะสมมตินะครับ สมมุติให้สมมุติให้อะไรสมมุติให้ q ของ z นี่ มีค่าเท่ากับ z กำลังสี่บวก z กำลังสามบวก z กำลังสองบวก z แล้วก็บวกหนึ่ง จริงไหม พี่ก็เลยเห็นได้ชัดว่า a กำลัง k นี่ เป็นคำตอบ ของ คิว แซด แน่นอนเพราะว่าอะไรถ้าพี่แทนเข้าไปตรงนี้ก็คือสมการด้านบนเป็นศูนย์ใช่ไหมครับเป็นคำตอบของ คิว แซด เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นพี่ก็เขียนได้เป็นว่าพี่ก็เขียนได้ว่าอะไร ตรงนี้ พี่พบแล้วว่า k เนี่ย เป็นได้ทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่จะทำให้ตัวจะเป็นคำตอบของสมการใช่ไหมครับพี่ก็เลยได้ว่า z ลบ a z ลบ a กำลังสอง z ลบ a กำลังสาม และ z ลบ a กำลังสี่นี่ ตัวนี้จะเป็นคำตอบของสมการ ถ้าเราได้ว่า a a กำลังสอง a กำลังสาม a กำลังสี่เป็นคำตอบของสมการพี่ก็จะได้ว่า z ลบ a z ลบ a กำลังสอง z ลบ a กำลังสาม z ลบ a กำลังสี่เป็นตัวประกอบใช่ไหมครับ ตามทฤษฎีบทเศษเหลือ เพราะฉะนั้นถ้าพี่แทน q q หนึ่งเข้าไปพี่จะได้ว่าอะไร หนึ่งลบ a หนึ่งลบ a กำลังสอง หนึ่งลบ a กำลังสาม หนึ่งลบ a กำลังสี่ อันนี้งงไหมตรงนี้ แต่ถ้าเรามามองดูดีๆ z กำลังสี่บวก z กำลังสามบวก z กำลังสองบวก z บวกหนึ่งนี่มันเขียนใหม่ได้เป็นอะไรครับ z ลบหนึ่งคูณกับอะไรครับ z กำลังสามบวก z สอง z กำลังสอง บวกสาม z กำลัง บวกสาม z แล้วก็บวกสี่ใช่ไหมครับแล้วค่อยบวกห้าตรงนี้มันเขียนอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นพี่เขียนใหม่ได้ว่าเป็นอะไร คิว แซด ของพี่นี่ อันนี้คือ คิว แซด ใช่ไหมครับ เขียนตั้งแต่ต้น สามารถเขียนได้เป็น z ลบหนึ่ง คูณกับ pz โดยที่ p เท่ากับไอ้ตัวนี้ ทำไมต้องเขียนตัวนี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่โจทย์อยากได้ใช่ไหมครับ เพราะโจทย์นี่ อยากได้ pz ก็ต้องพยายามเขียน pz มาแล้วก็บวกด้วยห้า เพราะฉะนั้นพี่จะแทนลงไปเป็น a กำลัง k ก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง k ลบหนึ่ง คูณกับ p a กำลัง k บวกด้วยห้าเหมือนกัน แต่ q ของ a กำลัง k มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จำได้ไหม เราได้ว่า a กำลัง k เป็นคำตอบของสมการ เพราะฉะนั้น q ของ a กำลัง k มีค่าเป็นศูนย์ แต่ q กำลัง k คืออะไร มันคือ a กำลัง k ลบหนึ่ง คูณกับอะไรครับ pa กำลัง k บวกห้า เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่า p ของ a กำลัง k คืออะไร คือห้าส่วนด้วยหนึ่งลบ a กำลัง k ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ได้ว่า p ของ a คูณ p ของ a กำลังสองคูณ p ของ a กำลังสาม คูณ p ของ a กำลังสี่คืออะไร ก็คือห้ากำลังสี่ หารด้วย หนึ่งลบ a หนึ่งลบ a กำลังสอง หนึ่งลบ a กำลังสาม หนึ่งลบ a กำลังสี่ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ตัวคืออะไร มันคือ คิว หนึ่ง ใช่ไหมครับ เพราะเราได้พิสูจน์มาแล้วว่า คิว หนึ่ง เพราะว่า a a a กำลังสอง a กำลังสาม a กำลังสี่เป็นคำตอบของ q คิว z เพราะฉะนั้นเราก็แทนเป็นหนึ่งลงไป ตรงนี้ก็ได้เป็น คิว หนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่ คิว หนึ่ง คืออะไร คิว หนึ่ง คืออะไรจำได้ไหม พี่สมมุติว่า คิว หนึ่ง คิว แซด เนี่ยคือ z กำลังสี่บวก z กำลังสามบวก z กำลังสองบวก z บวกหนึ่งใช่ไหมครับเพราะพี่ก็ได้ว่า คิว หนึ่ง ของพี่คืออะไร เนื่องจาก คิว หนึ่ง ของพี่นี่มันมีค่าเท่ากับหนึ่งกำลังสี่บวกหนึ่งกำลังสามบวกหนึ่งกำลังสองบวก หนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งกำลังหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งใช่ไหมครับ ก็มีค่าเท่ากับห้า เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้แล้วว่าสิ่งที่น้องกำลังหาอยู่ตรงนี้นะ มีค่าเท่ากับห้ากำลังสี่ส่วน คิว หนึ่ง ซึ่งก็มีค่าเท่ากับห้ากำลังสี่ส่วนห้า ก็ตัดกันเป็นห้ากำลังสาม ก็เลยออกมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับ ข้อนี้น้องก็ต้องดูด้วยนะครับว่าโจทย์ให้เงื่อนไขอะไรมาบ้าง ข้อนี้ก็อาจจะสับสนได้ง่าย เพราะว่ามันต้องคิดมันต้องสร้างพหุนามเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราสังเกตได้เลย โจทย์ต้องการทำอะไร โจทย์ต้องการเอารากทุกตัวเนี่ยมามาเข้ากับไอ้ตัวนี้แล้วจับมาคูณกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้าง พหุนามขึ้นมาก่อน ก็คือสร้าง คิว ซี ขึ้นมาก่อน เราสังเกตได้เลยว่า a กำลัง k เป็นคำตอบของ คิว ซี ใช่ไหมครับ แล้วเรารู้ด้วยว่า คิว หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายเราก็เลยแทนว่า พี เอ คูณกับ พี เอ กำลังสองคูณกับ พี เอ กำลังสามคูณกับ พี เอ กำลังสี่ก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า หารด้วยหนึ่งลบ a หนึ่งลบ a กำลังสอง หนึ่งลบ a กำลังสาม หนึ่งลบ a กำลังสี่ ซึ่งตรงนี้ก็คือ คิว หนึ่ง แล้วเรารู้ว่า คิว หนึ่ง เป็นห้า ก็แทนไป ก็ข้อนี้ก็เลยจะตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าข้อ สามสิบสี่ ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ข้อนี้ ถ้าคิดเลขก็ไม่ยาก แต่วิธีดูให้ออกก็อาจจะยาก ลองกลับไปดูอีกทีนะครับ